ท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะทั้ง 10 หมู่นะคะด้านหน้าด้วยนะคะ
ที่บริเวณ ด้านหลังท่านกำนันเลยนะครับ กราบเรียนเชิญครับท่านนายอำเภอห้วยราชครับพันจ่าเอกโสพลสิทธิจันทร์ครับ ที่สแตนประธานในพิธีครับ พร้อมกับท่านหัวหน้าส่วนราชการครับท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอห้วยราชครับท่านท้องถิ่นอำเภอห้วยราชครับ ท่านคณะบริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลห้วยราชที่บริเวณ
เรียน ท่านนายอำเภอห้วยราชประธานในพิธี ตัวแทนหน่วยงานภาครัฐหัวหน้าส่วน แล้วก็ท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลห้วยราชพร้อมคณะ แล้วตัวแทนจากภาคเอกชน ตัวแทนจากเทศบาลตำบลห้วยราช ตัวแทนจากกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลห้วยราชา ชุมชนรอบวัดปราสาทสูง ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เพชรสวยเจริญเมืองต่ำตะครองส่วนรวม ตะไก้ แล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียง อาจารย์นักเรียนนักศึกษา และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมนายกฤษณ์ นพรัมย์ กำนันตำบลห้วยราชา ขอกล่าวรายงานสรุปความเป็นมา และวัตถุประสงค์ในการดำเนินการ จัดงานประเพณีโกข้าวยาคู หรือกวนข้าวทิพย์ของวัดปราสาทสูงประจำปี 2568 พอสังเขปดังนี้ ประเพณีโกข้าวยาคูหรือกวนข้าวทิพย์ ของวัดปราสาทสูง มีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นตามฮีต 12 คลอง 14 ของเขตอำเภอห้วยราชเรา จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ให้คงอยู่ต่อไป รวมทั้งส่งเสริม ภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็กและเยาวชน รอบวัดปราสาทสูง สร้างความรักความสามัคคีในชุมชนท้องถิ่น ด้วยจุดประสงค์ดังกล่าว จึงพร้อมใจกับการจัดงานบุญประเพณีโกข้าวยาคูหรือกวนข้าวทิพย์ โดยมีการเชื่อมโยงการทำงานแบบบูรณาการ ระหว่าง วัดปราสาทสูงกับชุมชน บ้านสโหนชุมชนบ้านตะครอง ชุมชนบ้านเมืองต่ำชุมชนบ้านเพชร ชุมชนบ้านสวายเจริญ เทศบาลตำบลห้วยราช และมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ โดยมีวัตถุประสงค์ หลักก็คือการพิธีพันจ่าเอกโสพลสิทธิจันทร์ นายอำเภอห้วยราชกล่าวเปิดงานบุญประเพณีโกข้าวยาคูหรือกวนข้าวทิพย์ของวัดปราสาทสูงขอกราบเรียนเชิญครับ
กับนมัสการท่านพระครูสิริตันทโกสิทธิ์ ท่านเจ้าวาดวัดปราสาทสูง เรียนท่านกำนันกิจนพลำกำนันตำบลห้วยราชา ท่านรองนายกเทศมนตรี ตำบลห้วยราช ท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอห้วยราช ท่านท้องถิ่นอำเภอห้วยราช ท่านอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ท่านคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ตำบลห้วยราช ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้กับผมพันจ่าเอกโสพลสิทธิจันทร์นายอำเภอห้วยราช รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมพิธีงานบุญประเพณีโก ข้าวยาคูหรือกวนข้าวทิพย์ของวัดปราสาทสูงในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านกำนันกิจนพลำนะครับ ทำให้ทราบว่าประเพณีโกข้าวยาคู หรือกวนข้าวทิพย์เป็นประเพณีที่สำคัญทางพุทธศาสนา และรักษาสืบทอดกันมาแต่โบราณ เราชาวพุทธควรอนุรักษ์สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ตามฮีต12 คอง 14 นะครับซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวอีสานเนี่ย ถือได้ว่า เป็นการส่งเสริมความรัก ความสามัคคีเป็นแบบอย่างที่ดีแฝงด้วยจริยธรรมและคติธรรม สร้างความพร้อมเพรียงของชาวบ้าน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และ มีความศรัทธามั่นคงในหลักธรรมคำสอนของบวรพระพุทธศาสนาเกิดการเชื่อมโยงทำงานแบบบูรณาการระหว่างวัดปราสาทสูง ชุมชนบ้านสโหน ชุมชนบ้านตะคองชุมชนบ้านเมืองต่ำชุมชนบ้านเพชรชุมชนบ้านสวายเจริญ เทศบาลตำบลห้วยราชและมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคณะกรรมการในการจัดงาน นะครับของวัดปราสาทสูง รวมถึงส่วนราชการทุกส่วนราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน ชุมชนท้องถิ่นของอำเภอห้วยราชนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้นำท้องที่นะครับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่นะครับทุกหมู่บ้านของตำบลห้วยราชาผู้นำท้องถิ่นนะครับท่านนายกสุรศักดิ์เกียรติอภเดชนะครับพร้อมท่านรองนายกคณะผู้บริหารนะครับรวมถึงท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ รวมถึงข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลห้วยราชนะครับรวมถึง ในส่วนของ ท้องถิ่น นะครับ วัฒนธรรมอำเภอห้วยราชท่านประธานสภาวัฒนธรรม นะครับ รวมถึงที่สำคัญก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ที่ได้ให้โอกาสนะครับเกื้อกูลความสมัครสมานสามัคคีภายในชุมชนวัดปราสาทสูง ซึ่งมีอยู่ด้วยกันนะครับหลายชุมชนด้วยกันตั้งแต่ชุมชนบ้านตะคอง ชุมชนบ้านเมืองต่ำนะครับ ชุมชนบ้านเพชร ชุมชนบ้านสวายเจริญนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีความสมัครสมานสามัคคีนะครับ มีความรักใคร่กลมเกลียวกัน ประเพณีในส่วนของการกวนข้าวทิพย์เนี่ยเป็นการสืบทอด นะครับ ประเพณี มาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ ก็ถือได้ว่า ชุมชนของพวกเราเนี่ยรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่สำคัญ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าวัดปราสาทสูงและชุมชนรอบวัดปราสาทสูงแห่งนี้จะเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์สืบทอดงานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นตามครรลองฮีต12 คอง 14 นะครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงาน ของภาครัฐภาคเอกชนสังคมและชุมชนท้องถิ่นของอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ต่อไป นะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอเปิดงานประเพณีโกข้าวยาคู หรือกวนข้าวทิพย์ของวัดปราสาทสูงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ประจำปี 2568 ณ บัดนี้
ครับทุกท่านครับตบมือให้กับท่านนายอำเภอคนเก่งของเราหน่อยครับท่านพันจ่าเอกโสพลสิทธิจันทร์ครับท่านนายอำเภอห้วยราชของเรานะครับ
เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าขาดความร่วมมือนะคะจากหลายๆภาคส่วนค่ะ
ของทางวัด ชุมชนนะร่วมกับโรงเรียน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีท้องถิ่นเข้ามาถือว่าเป็นเรื่องดีนะไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรกำนัน
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ท้องถิ่นนำโดยรองนายกเทศมนตรีสภาสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมด้วยนะวันนี้ครับและหลายภาคส่วนนะพี่น้องชุมชนของทั้ง
ถูกต้องเลยค่ะ และ
3-4 ชุมชน
ค่ะ
รอบๆบริเวณวัดตรงนี้นะ
รวมถึงภาคการศึกษานะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะทางคณะมนุษยศาสตร์นะคะและสังคมศาสตร์สาขาวิชาการพัฒนาสังคมค่ะ นะคะที่มีส่วนร่วมในงานพิธีสำคัญสำคัญนี้ค่ะ โอเคขอกดไลค์สักรูปได้ไหมคะขอกดไลค์สักรูปเลยค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะ นะคะวันนี้มาร่วม สืบสานประเพณีดีๆแบบนี้ค่ะ โอเคสวยงามค่ะ พนมมือค่ะสวยๆนะคะงานบุญ
งานของทางวัดก็ต้องมีรูปพนมมือนะ
ค่ะและในลำดับถัดไปค่ะ
ต้องกราบขอบคุณนะฮะแขกที่
ถูกต้องค่ะ
รวมถึงเมื่อกี้เห็นแวบๆเด็กน้องๆและหนูของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเพชร
ถูกต้องค่ะก็ได้เข้ามาร่วมงานนะคะ
ก็มาร่วมในพิธีในครั้งนี้ด้วยนะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ผ้าไหมใช่ไหมของชุมชนไหนฮะ ของหลวงพ่อเลยนะฮะหลวงพ่อท่านเตรียมมาเองเลยนะฮะ เป็นผ้าไหมนะครับสวยงามนะครับ
สวยงามค่ะ
ซึ่งอัตลักษณ์ของผ้าไหมแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะ
ถูกต้องค่ะ
ลายในการทำนะก็ไม่เหมือนกัน
สำคัญ ผูกให้ด้วยนะคะนี่สำคัญคือหลวงพ่อรู้ได้ยังไงเข้ากับเสื้อนะคะ <laughs> เข้ากับเสื้อท่านนายอำเภอพอดีพอดีนะคะหล่อขึ้นอีก 200% พี่ดำค่ะ
ก่อนที่ท่านนายอำเภอจะย้ายมาที่อำเภอห้วยราชนะท่านนายอำเภอท่านเป็นนายอำเภอที่
ค่ะ
โซ่พิสัยนะครับจังหวัดหนองคายนะครับแต่ก่อนท่านเป็นปอใหญ่นะครับอยู่ที่อำเภอห้วยราชของเรานี่เองนะ
ค่ะ เข้าทิพย์ไปด้วยกันค่ะ
ท่านไหนอยากได้บุญนะในพิธีกวนข้าวทิพย์ก็เรียนเชิญเลยนะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงหลายๆท่านนะครับร่วมกับท่านนายอำเภอรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ยันโต โพธิยามุเรน ทยานังอันติวันทโน วังทวังวิชโยโหหิชยัน มังคะเรนะปราจิตปัลลังเก เสพันธวิโปคะเรนะภิเสเก พัมพุนทานังอาคาปัตตวน ทันติสุนาคันตังสุมังคารังสุปาน โสโหนติตังสุขโนสุโมโหนตน ตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรม วาจากรรมังปันธากินัง กินังมโนกรรมังปณิทิเต กินาปันธากินานิการ นรพันตาเท ปาทาคินี
ครับในส่วนของพิธีการทางสงฆ์ก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะต้องกล่าว
ใจกัน
น้องบียังมีพี่น้องประชาชนนะครับเอา
ถูกต้องค่ะ
วัสดุนะวัตถุดิบนะฮะที่จะทำพิธีศาลาอีกศาลาหนึ่งนะน้องบี
วัตถุดิบค่ะ ต้องค่ะแล้วก็ในส่วนของ นี่ค่ะท่านไหนมีวัตถุดิบนะคะจะมาร่วมนะคะใน
โอนมาสแกนได้นะครับ
ถูกต้องค่ะก็วันนี้
เพื่อสืบสานอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามนะครับของทางวัดปราสาทสูงร่วมกับพี่น้องชุมชนนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ ค่ะ พี่นำค่ะแต่ถ้าจะเป็นตู้บริจาคด้านโน้นค่ะพี่นำด้านโน้นค่ะบริเวณ โต๊ะกลางนะคะจะมีตู้บริจาคอยู่ นะคะก็สามารถไปหยอดที่บริเวณตู้บริจาคได้ค่ะแต่ท่านไหนไม่มี
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะก็
แน่ นะคะ
อานิสงส์ตรงนี้ก็ขอให้ท่านเจริญเติบโตนะเรามีบูชาไหม
ข้าวทิพย์ค่ะมีค่ะวันนี้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะอยากจะได้ข้าวบริเวณโต๊ะกลางตรงนี้นะคะโต๊ะสีฟ้าค่ะถาดละ299 บาทรับจำนวนจำกัดพี่นะคะ จำนวนจำกัดแค่50ถาดเท่านั้น
50 ถาดโอ้โหไม่เยอะนะน้องบี
นะคะ ใช่ค่ะเพียงแค่299 299นี่ทานกันแบบ20 คนได้เลยพี่นำ
สำหรับปัจจัยในการที่ทุกท่านช่วยในครั้งนี้ก็
ค่ะ
ทำนุบำรุงวัดทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ค่ะ พุทธศาสนา ถูกต้องค่ะ
รวมเป็นถึงปัจจัยในการดำเนินกวนประเพณีกวนข้าวทิพย์ในปีหน้าด้วยน้องบี
ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะเพื่อสืบสานดูแลวัดวาอารามของเรานะคะพระพุทธเจ้าก็จะทำนำไปใช้ในกิจของสงฆ์ค่ะก็ได้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะทุกภาคส่วนมากเลยนะคะวันนี้
ประจวบครับท่านผู้ใหญ่ หมู่ 6ครับผู้ใหญ่แพรวผู้ใหญ่แพรนะ หมู่ 7ท่านกำนันกิจครับหมู่ 8ท่านผู้ใหญ่กันสพัฒน์นะผู้ใหญ่แหววนะ หมู่ 9วันนี้ก็หมดวาระเป็นช่วงหมดวาระผู้ใหญ่บ้านนะหมู่ 10ท่านผู้ใหญ่เขียวครับผู้ใหญ่บัวเจริญรามวันนี้ก็นำลูกทีมนะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรวมถึงท่านสารวัตรกำนันวันนี้ก็มาร่วมใน
ค่ะ ค่ะ